สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่กัสเนาะที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ลูกค้าหรือสมาชิกท่านใดนะคะที่สนใจเนาะก็อยากได้รถกระบะตอนเดียวนะคะ ไว้วิ่งงานนะคะ ช่วงนี้ก็ ขนส่งนะคะ ก็ธุรกิจขนส่งนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกค้านะคะ เข้ามาซื้อรถนะคะ แล้วก็เข้ามาดูรถที่ร้านธนูศิลป์ทุกวันเลยนะคะ สมาชิกท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะจ๊ะสามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ ที่ ถนนบางนาตราดเนาะกมที่ ยี่สิบ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะพี่กัดก็ประจำการอยู่ที่นี่นะคะ เส้นบางนาตราดนะคะ ติดกับบริษัทมิซูกันยงนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถตอนเดียวนะคะ ก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ เรามีรถคุณภาพนะคะ ดีเยี่ยมให้กับคุณลูกค้าได้เลือกสรรอย่างมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กัดจะพาไปดู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องตุ้ยของพี่กัดเนาะอ่าเป็นไงบ้างธุรกิจเป็นยังไงบ้างออกรถไปแล้วก็ สามารถ ติชมกันได้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้านะจ๊ะ ก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับโปรโมชั่น Toyota Revo นะคะ ที่คุณลูกค้าจะได้ส่วนลด สามหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้เราต่อโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าเลยนะจ๊ะ ลูกค้าที่อยากได้ Toyota นะจ๊ะอ่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้านะคะ ไม่ต้องรอยื่นเอกสารใดๆนะคะ เราให้ส่วนลดเลยนะคะ สามหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าหรือสมาชิกท่านใดที่สนใจเนาะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับพี่กัดได้นะจ๊ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ที่ได้มาตรฐานแน่นอนเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูรถกันงานดีมากโอ้ยินดีด้วยค่ะ ตอนนี้พี่กัดบอกได้เลยว่าธุรกิจขนส่งนะคะ ถือว่า ไปได้สวยนะคะ ไปได้สวยมากๆเลยนะคะ จับให้มั่นเลยนะคะ งานพวกนี้เนาะตอนนี้ก็ที่ร้านนะคะ ที่ร้านเราก็ รถก็จองเกือบทุกวันนะคะ เพราะว่า ระบบขนส่งมันมันมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้นะคะ ไปด้วยดูไปด้วยกันเนาะก็เดี๋ยวทางร้านเรานะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นพิเศษอะไรก็จะมานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะคะะเดี๋ยวพี่กั๊จะพาไปดูนะคะว่ามีตัวไหนบ้างเนาะที่เราต่อโปรโมชั่นนะคะ จนจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ หรือ ลูกค้าอยากได้ตัวอื่นนะคะ เราก็มีให้กับคุณลูกค้านะคะอ่ะเดี๋ยวพี่กั๊ขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู โตโยต้ารีโวกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่กัสจะพาไปดูอ่าอิซูซุเนาะอิซูซุเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เราก็มีนะคะผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะเสียค่าใช้จ่ายในการออกรถแค่นั้นนะคะเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าแต่ละเคสด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะจ๊ะ อ่าอันนี้จะเป็นอิซูซุนะจ๊ะ สวยหล่อนะคะตัวนี้เป็น All New นะคะ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะเป็นล้อแม็กแฟชั่นตอนนี้ก็คือติดจองอยู่นะติดจองอยู่ก็ แบ่งปันกันดูเนาะ <laughs> แบ่งปันกันดูนะคะเพราะว่าเครดิตแต่ละท่านเราก็ไม่ทราบนะว่าจะผ่านมามากน้อยแค่ไหนนะคะตัวนี้เป็นล้อแม็กเลยนะ อ่าฝากสมาชิกทุกท่านนะจ๊ะน้องตุ้ยกดกดไลค์กดแชร์ให้พี่กัดด้วยนะคะกดแชร์ให้พี่กัดนิดนึงเนาะ เอออันนี้เป็น All New หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะแล้วก็โปรโมชั่นที่เราทำตอนนี้นะคะเป็น Toyota Revo นะคะ ตัวนี้นะคะปี สองพัน สองพันสิบหก สิบหก สิบเจ็ด นะคะตัวนี้ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะรับส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทนะคะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเองเนาะ <coughs> อ่าแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ได้พร้อมตู้ทึบเลยนะคะสองเมตรสิบ สองเมตรสิบนะคะมาตรฐานนะคะเสริมแหนบลงเล่มให้กับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้เป็น Revo ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เช่นเดียวกันนะคะฝากสมาชิกกดไลค์กดแชร์แบบคอกมีไหมมีนะคะลูกค้าอยากได้เป็นคอกก็ได้นะคะพี่กันมีคอกให้นะอยากได้ ประมาณไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ นะคะแต่ว่าจะแนะนำให้แบบ ใส่เป็นตู้ไปก่อนนะคะเรื่องผ่านก็ เปลี่ยน <coughs> เป็นคอกได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งตัว เดี๋ยวพี่กัจะพาไปดูนะ สองจุดห้า เราก็มีนะคะตัวนี้ สองจุดห้า นะคะราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะลูกค้าสามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยเนาะอ่ะรีโวตัวนี้นะคะตัวที่สามนะคะตัวนี้โหลดเตี้ยใส่ล้อแม็กแฟชั่นให้กับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสมาชิกท่านใดที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะจ๊ะก็สามารถทักแชททักไลน์นะคะหรือโทรหาพี่กัดได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่เราร่วมจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้านะคะ รับทันทีเลยส่วนลด สามหมื่น บาทนะคะ ไม่ต้องรอใครแจกนะ ตัวนี้ได้รับส่วนลดเลยนะคะ ธนูศิลป์กู๊ดคาร์ของเราแจกให้กับคุณคุณลูกค้าเลยนะคะ ส่วนลด สามหมื่น บาทนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะอ่า ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะพวงมาลัย power เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ตัวนี้นะคะเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะจ๊ะ เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ มีแอร์แบ็กสามลูกนะคะ แล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ All New D-Max ดาวเท่าไหร่ ลูกค้ามีเครดิตไหมคะ ถ้าลูกค้ามีเครดิตลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะจ๊ะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยเนาะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีเงินหมื่นก็สามารถเป็นเศรษฐีเงินล้านได้นะคะ พี่กัดขอบอกเลยนะคะ ใครที่อยากรวยนะคะ แล้วก็อยากมีอาชีพโดยที่ไม่ต้องไม่อยากทำงานบริษัทนะคะ ก็สามารถหาอาชีพของเราเองได้นะคะ สามารถหาอาชีพของเราเองได้เนาะ อ่ะ ตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้จะได้ล้อกระทะนะคะสำหรับบรรทุก ด้วยนะคะ ตัวนี้จะได้ล้อกระทะสำหรับบรรทุกด้วยนะคะ แล้วก็ได้ล้อแม็กแฟชั่นนะคะ คู่หน้าอีกหนึ่งคู่นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากได้อี โตโยต้ารีโวนะคะ ก็ ทักแชททักไลน์พี่กันมาได้นะจ๊ะ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ แปด นะคะ พี่กัดยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำคุณลูกค้าทุกๆท่านนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ฝากสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ได้มาตรฐานนะคะ เราไม่เล่นรถปลดระวางนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้เล่นรถหนักนะคะ คุณลูกค้ามั่นใจในสินค้าของเราได้นะคะ ไม่มีย้อมแมวไม่มีสวมซากสวมทะเบียนนะคะ จากหลายๆประสบการณ์ที่ ได้ขายไปนะคะ ลูกค้าก็จะอยู่ในกลุ่มไลฟ์นี่แหละค่ะ ก็มีหลายๆท่านนะคะ ที่ดูไลฟ์สดพี่กัดอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าท่านอื่นๆได้นะคะ อย่างน้องตุ้ยนะคะ น้องโออะไรพวกนี้นะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่แบบว่าออกรถจากที่ร้านเราไปนะคะ ขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ สวัสดีสมาชิก สามสิบสาม ท่านนะคะ อยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะคะ เดี๋ยวพูดคุยกันแบบเห็นหน้าดีกว่าเนาะ หรือว่าอยากดูรถ <laughs> อ่ะอ่านี่ไงน้องต้อมหนามเตยของพี่กัสก็มาแล้วมาอีกหนึ่งท่านแล้วอ่าตัวนี้นะคะก็จะเป็น ร้านอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะกมที่ยี่สิบฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ติดกับบริษัทมิตซูกันยงเลยนะจ๊ะลูกค้าที่วิ่งมาจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวนะคะก็ไปยูเทิร์นกลับมานะคะพี่กัสจะอยู่ด้านอีกด้านหนึ่งฝั่งขาเข้าเนาะก็สามารถเข้ามาชมรถกันก่อนได้นะคะบอกว่ามาจากไลฟ์สดพี่กัสนะคะมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง เดี๋ยว เรามาพูดคุยหลังไมค์กันได้นะคะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ปี สองพันสิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ เรามีให้กับคุณลูกค้านะคะ ราคาอยู่แค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สมาชิกท่านใดนะคะที่อยากได้รถที่ ดาวน้อยผ่อนสบายนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ หรือว่า แวะเข้ามาชมกันเลยเนาะแวะเข้ามาชมสินค้าเลยนะคะเพราะว่ารถที่ร้านเรานะคะมีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกสรรอย่างมากมายนะคะตอนนี้ก็ ทยอยมีเข้ามานะคะรถของเราปีใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะสูงสุดปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะอย่างเช่น Isuzu All New เครื่อง สามพัน ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวขอย้อนนะ ตัวนี้นะคะเป็น All New เครื่อง สามพัน นะคะปี สองพันสิบเก้า นะคะไมล์วิ่งอยู่แค่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะสมาชิกที่สนใจอยากได้ All New เครื่อง สามพัน นะคะตัวใหม่นะคะก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะคะตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะจ๊ะ นี่ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะอ่ะมีคน add add พี่กัดเป็นเพื่อนแล้วเนาะ แอบ นี่ เป็นตู้มาตรฐานเลยนะจ๊ะแล้วก็เป็นตู้ใหม่นะคะตู้ใหม่ป้ายแดงเลยนะคะไม่ใช่ตู้มือสองแล้วเราเอามาแปรสภาพนะคะไม่ใช่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะดู รถที่ร้านมีเยอะนะคะมีเยอะนะคะไว้รองรับให้กับสมาชิกทุกๆท่านเลยนะคะอยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะคะก็สามารถ add ไลน์นะคะหรือว่าเบอร์โทรอ๋อจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพี่กั๊กเข้าไปรับ add นะคะ <laughs> เดี๋ยวพี่กั๊กขออนุญาตไลฟ์แป๊บหนึ่งเนาะ ก็นะคะตัวนี้ก็มี มีมีหลายรุ่นนะคะสมาชิกท่านไหนที่อยากได้รุ่นไหนก็โทรเข้ามาหาพี่กั๊กได้เลยนะจ๊ะหรือสามารถ add เป็นเพื่อนกันเข้ามาได้นะคะพี่กั๊กรับเพื่อนทุกคนเลยนะคะแต่ว่าแจ้งนิดนึงเนาะบางทีลูกค้าเยอะแล้วพี่กั๊กก็จะไม่ค่อยจัดไม่ค่อยได้นะคะว่าเคสไหนบ้างนะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ นี่ โปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นตอนนี้ ส่วนลด สามหมื่น บาทต่อจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยนะคะต่อจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยเนาะก็ยังไงนะคะก็เข้ามาดูรถกันก่อนได้นะคะแวะชมเที่ยวหาพี่กัดก่อนได้นะคะซื้อน้ำซื้อขนมมาฝากกันก่อนได้นะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะคะแวะมาเที่ยวมาชมกันก่อนได้เนาะ อ่าเป็นยังไงบ้างคะ จากที่ได้ดูรถไปแล้ว วันนี้ก็มาดูหน้าสวยๆของพี่ <laughs> เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาจำไม่ได้ว่าคนไหนพี่กัสครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มา เปิดเผยหน้าตานะคะ อาจจะ ไม่สวยนะ แต่ก็อืมพอไปวัดไปวาได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่กัสจะจบไลฟ์แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะคะพี่กัสก็ขอฝากไว้นิดนึงเนาะก็มาดูรถกันได้นะคะ ที่ร้านธนูศิลป์กู๊ดคาร์นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ได้มาตรฐานนะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ติดกับบริษัทมิตซูกันยงเลยนะคะ แล้วก็ก่อนถึงปั๊มดาวนะคะ ก่อนถึงปั๊มดาวเนาะก็ สังเกตง่ายๆนะคะกมที่ยี่สิบนะฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ มีรถคอกไหมมีจ้า ลูกค้าอยากได้รถคอกบอกบอกมาเลยบอกสเปคมาเลยนะคะ เราสามารถเปลี่ยนจากตู้ทึบเป็นตู้คอกให้เราไอเป็นคอกให้ได้เลยนะคะ add ไลน์กันเข้ามาได้ add ไลน์กันได้นะ add เฟซพี่กันมาได้นะคะ อยากได้สเปคคอกแบบไหนนะคะ ก็ add กันเข้ามาเนาะไม่ไม่มีอะไรที่ร้านธนูศิลป์ทำไม่ได้นะคะ ก็ฝากสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะกดติดตามในช่องทาง Facebook นะคะ แล้วก็ในช่องทาง YouTube ให้พี่กันด้วยนะคะ ของพี่กันก็จะมีช่อง YouTube อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ ทยอยลงเนาะรูปรถรูปรีวิวต่างๆนะคะ การรับรถเข้าไปดูได้นะคะ ใครที่เป็นเพื่อนกับพี่กัสในเฟซนะคะ ก็จะรู้เลยว่า พี่กัสจะมีการปล่อยรถตลอดเลยนะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะเงียบนิดนึงนะคะ แต่บอกไว้ได้เลยว่าเดี๋ยวก็ ฟื้นตัวแล้วนะคะ ธุรกิจขนส่งเป็นธุรกิจที่ไม่ตายแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าก็พี่กัสก็ให้กำลังใจเนาะทุกๆท่านนะคะ สู้ๆนะ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ อันไหนที่ร้านธนูศิลป์ช่วยเหลือได้เราก็ยินดีที่จะช่วยคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ กดติดตามในช่องทาง Facebook แล้วก็ในช่องทาง YouTube ให้พี่กัดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ส่วนวันนี้ สวัสดีค่ะ